สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมคิงนะครับในคลิปนี้จะเป็นคลิปไฮไลท์ที่ผมสะดุ้งในเกมคำสาปสะพานเฮี้ยนถนนสู่ความรอดนั่นเองนะครับก็ถ้าใครอยากรับชมตัวเต็มก็สามารถรับชมในไลน์ย้อนหลังได้เลยนะครับโอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับโอเคครับไปดูได้เลยครับผม อันนี้รู้มืออยู่นะทุกคนนะเล่น demo มาแล้วก็นี่ไง หวังว่าคุณจะไม่มีอะไรนะครับหลังจากที่กูออกไปแล้วไปสั่งงานสั่งมันโอเค หวังว่าคุณจะไม่มีอะไรเหมือน demo เฮ้ย โอ้โหกูบอกว่าจะไม่มีอะไรไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห ไอ้เวร กู ไอ้เหี้ยกูน้ำลายหกเลยไอ้สัตว์ โอ้ยกูจะเป็นลม เฮ้ยเกมผีจีนไม่เอากูแล้วไง ไปครับพี่ อ๋อที่เราทำก็คือเหมือนกันเลยว่าแบบเหมือนเป็นการนับขั้นบันไดเพื่อล่าท้าผีอะไรประมาณนั้นนะ เฮ้ยเป็นเทียนหมิงหลีเทียนหมิงหลีเทียนหมิง หนึ่งสองสามเฮ้ยกูไม่นับดีกว่า ปากเสียเดี๋ยวแม่งเพิ่มขึ้นมาอีก ตั้งแต่หยิบใบแดงอะนะ สิบสองสิบสาม สิบสี่
十四级，
สิบสี่
真的假的？
จะบ้าหรือเปล่าเฮ้ย
快走！
เห็นกันเถอะ
那我要怎么办？
แต่เหวินย่าจะเอายังไงล่ะ เขาหายตัวไปแล้ว โอ้ยเหี้ยผีผีจริงไอสัตว์ ผีจริงนี่กูไปก่อนสลัน เดี๋ยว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 อะไรเนี่ยกูกูไม่เข้าใจ ทองเลยน้อง โอ้โหพี่ มึงมาโผล่ตรงหน้าโอ้พี่ผีเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องไปไหนครับสลัน เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว อะไรวะ เออ เอาทางตัน ชิบหายแล้วครับสลัน ชิบหายแล้วครับอาจารย์อาจารย์ อาจารย์ เข้าตู้เข้าตู้หรือเปล่าเข้าตู้ไหมเข้าตู้ปึ๊บ เสียงดับแล้วทุกคน กลับกลับทางนี้ปะ กลับแหละกูว่ากลับแหละไอ้เชี่ยทำไมคนอื่นวิ่งไม่รอเลยวะ เออโธ่ ระหว่างที่กาดเราตกเนี่ยตามหา พันธมิตร เกมมาคู่พัซเซิลเสมอจริง ทำไมไม่แบบว่าให้โอ๊ย ไอ้แดง เองควรอยู่ที่ประเทศไทยเองไม่ควรอยู่ประเทศนี้ ผมว่าผมต้องตามเด็กไปว่ะเชื่อเชื่อน้ำมันในจิต ตกใจเชื่อมั่นในเด็กว่ะทุกคน เออแล้วโอ้โหแต่เรามีสาวตามมาอยู่เราต้องกล้าหน่อยดิวะ เราต้องแอคหน่อยวะทุกคน กูอยากจับมือมึงแก้จริงๆ โอ้โหเล่นบอลเล่ <laughs> ชวนเล่นบอลเล่แล้วแกประเด็นน่ะเออมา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 เล่นกันมา มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะนี่เปิดประตูเชิงชวงด้วย กักซีนไง
林恩，大天，
ยินเอิญเทียนออกมาไม่สนุกเลยนะโว้ย
赶快出来吧，别再玩了。哇，真是的，
พวกนี้ก็สร้างปัญหากันจริงๆว่าไหม
受不了他们。
他们可能藏在哪里，想要吓我们吧？
พอพวกนี้จะซ่อนอยู่ที่ไหนที่
啊，不然我们找一找每间房间。
อ่าชิงเที่ยวแล้ว จะไปที่ประตู
不要，太浪费时间了，直接打给他们。
ของเปิดเวลาชะมัดตะโกนเรียกละกัน สามสิบสายที่มารับจากชินเฉียวอ้าวชิบหายสาวหาโทรหา ไอแดงมันเป็นนักสู้
啊，很恶心哎！
อย่าแหยงชะมัด
不是我。
哎呦，你先关掉，
วางหูโทรศัพท์ได้แล้วไม่ก็ปิดเครื่องไปเลย
关不掉就强制关机。啊，
กูว่ามันไม่ปกติแล้วแหละมันควรรู้ได้แล้วนะเว้ยมันมันไม่ปกติอะเพื่อน บ้าอะไรเนี่ยไม่ได้คิดไปเองจะแกล้งหรอกฉันหรอกใช่ไหม
搞搞什么？你确定你真的没有在闹我？
你待在这里不要动，我来想办法。
哦，好。
声音从房间里来的，在哪里？
เชี่ยแล้วให้กูไปคนเดียว เฮ้ย หยิบดิหยิบ
哎，
เอ๊ะนี่มันเครื่องรางของฉันเนี่ยมาทำไมมันอยู่ตรงนี้ล่ะโหแย่ชะมัด
这不是我的护身符吗？怎么乱丢啊？超没品的！说要帮我保管还乱丢，我看回去三女怎么说。平常那么嚣张，
เพราะฉะนั้นชอบ
回去我就刁爆他，爽了。
เจ้าจี้เจ้าการตอนนี้ถึงเวลาฉันตอบแทนเธอบ้าง เฮ้ยอย่าหมุนกล้องเยอะดิขอร้องเถอะ
哎，
เอ๊ะ ทำไมจู่ๆหมอกออกมาเยอะแยะแบบนี้ล่ะ
怎么起雾了？啊，已经这么黑了，
ตอนนี้ก็มืดแล้วมืดจนมองไม่เห็นเลย
这要怎么走啊？
มหาลัยคนติดไฟเพิ่มเยอะๆนะ
下次我要叫学校多装点路灯。
ตอนนี้ก็มืดจนมองไม่เห็นอะไรละ เฮ้ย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 น้อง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 เฮ้ยไม่ใช่คนน้องน้อง
哎，
ไม่ นี่ทินเฉียว
学姐，
live stream เสร็จแล้วใช่ไหม
新桥学姐已经结束直播了，你不用那么认真了，可以回去洗洗睡喽。
เจอก็อยู่ได้แล้วล่ะ อย่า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  อย่า
哎，
เฮ้ย มันใกล้เกิน
学姐，你是不是暗恋我啊？
คิดอะไรกับฉันหรือเปล่า
你不要一直靠过来又不讲话嘛，
อยู่เดินเข้ามาแล้วก็อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิ
到底要怎么样啊？
โดนแน่ต้องการอะไร
我都已经说结束了哈。
อย่าน้องก็บอกแล้วไงว่าการ stream จบลงแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ย
入戏太深是不是？
เฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วของเธอเนี่ยไอ้เหี้ย
神经病啊！撒手！
บ้าอะไรเนี่ย บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยบ้าชิปเอาเชี่ยอะไรกูวิ่งนี่พี่สาวโอ้โหพี่ กูบอกแล้วมึงอย่าไปทักมันไม่ใช่เพื่อนมึงครับอุ้ยเชี่ยอย่าบอกนะมันจะปิดข้างหน้ากูนั่นไงชัดเจนบ้าเอ้ยบ้าจริงบ้าจริงๆก็บ้าแล้วตอนนี้ครับพี่เออพี่พูดอะไรหน่อยสิ
你是人还是鬼？恭恭维啊！
โอ้เช็ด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 
学姐，不要闹了，
รำคาญเว้ยบอกว่าซีรีส์เป็นการแสดงเวอร์ตีมหรืออะไรกระเทือกนั้นนะนะเออไม่ใช่แล้วครับมึงรีบไปก่อนครับพี่
快跟我说这是极光恶毛嘴炎，什么都好了。
มึงวิ่งมาเร็วๆกว่านี้ไม่ได้หรอ
我我我好臭，脸也不帅，
โอ้โหพี่ครับพี่ยังไม่อร่อยหน้าตาไม่ดีแถมยังเหม็นเอาจิบหายแล้วทางปิดทางตัน
也很臭，不要再靠近我了。
ทางมันตันรูมันตันอ่ะ เขียนชาหนาโอโตเคเขียนชาหนาแตงแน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 งเอามาเลยซาซาสกิมาซาสกิ หมอกหน่อย หลีเว้นเจ้า โอเคไม่มีอะไรแล้วทุกคนผมว่า ชิบหายเอ้ยบอกอย่าไปทัก เปิด เชิญชวน เฮ้ยไอ้เหี้ยเด็กผี เอาเลือดเลยน้อง กูจะแดกหัวมึง เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้วิน อุ้ย กูว่านะมันคงไม่ให้กูไปดีๆหรอกเว้ยเกมนี้เอาจริงปะเฮ้ย กูตาฝาดหรือว่ากูเห็น กูตาฝาดหรือว่ากูเห็นสมิงโก้อะ เอ๊ะ เกามันเลย เอ๊ะมันมันใช่ไหมน่ะข้างหน้า ทุกคนว่ามันใช่โอ้ยสมิงโก้ ไอ้เหี้ยโฆษณาจริงนะไอ้นมมันเนี่ย สองคน
那是
มันเทียนหลิงกับเอิญไม่ใช่หรอทำไมพวกเขาเดินไปตรงที่หอล่ะแปลกชะมัด
大天跟林恩，他们要去宿舍吗？奇怪。
เฮ้ยเฮ้ยใครข้างหน้าน่ะเพื่อน อย่าอย่าอย่ากูห่างจอเลยกูห่างจอเลยแค่นั้นแหละไม่ได้กินกูนะกูบอกเลยเฮ้ย
刚刚那是，
อาจจะไม่ได้เจ้าผีนั่นกับเทียนหลิงมาด้วยหรือเปล่าโอ
难道他要对大天跟林恩下手？
้
不行，
โอ้
我得赶快找到阿全，跟他一起去救人。
โอ้ ย โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วไม่เอากูจริงด้วยแค่นั้น เกมนี้ไม่มีโฆษณานะครับผมเอ้ยอย่าเข้าใจผิดนะครับทุกคนเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ย กูนึกว่ามึงเป็นหุ่นที่ไหนได้มึงเป็นสมิงโก้ ไอ้วีน นี่มึงนี่ กูวิ่งก่อน กูวิ่งก่อนตอนเนี้ย เว้ย พ่อมึงไอ้เหี้ย
这莲，
ไอ้เวร
干嘛？
我跟你说，
เอ้ ยโอ้โห
刚刚我突然跑到奇怪的地方。
สี่ นี่เหรอ ไม่ใช่ เอานี่ไง ห้องน้ำ เรามีห้องน้ำยิ่งเข้าใกล้ห้องน้ำเท่าไหร่ศึกข้าศึก
哦，越接近厕所越急，哎呦，突然还想上大号，
คือปวดขี้หรือปวดเยี่ยวเนี่ย
忍住啊，李天明。
โอเค ห้องน้ำ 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 ห้องไหน โอเค ห้องไหน เอาผีแบบไอ้ตัวที่โดด
啊啊，舒爽！
โอ้ รู้สึกโล่งขึ้นเยอะ
嘿嘿，刚好趁现在来看一下今天更新了什么。
งั้นถือโอกาสนี้มาดูข่าวประจำวันหน่อยละกัน ขี้แตกใส่กางเกงใน
哇，佛心公司哎，
โอ้นี่มันเกมเล่นฟรีจริงเหรอเนี่ยโคตรดีไอ้เราไม่อวยเกมตัวเอง
赞哦！
อ่า เสร็จยังเพื่อน คือไง กด
啊！
เฮ้ มันเสียเลยนะ
哦，
สวยชะมัด
坏了，真衰！
โอ้ยเฮียคือ มึงไม่เซ็นเซอร์เลยเหรอเพื่อน โอ้โห โอ้
这这这是怎么会这样？
ยเฮีย ไอ้เหี้ยขี้ เอ้า
我的护身符！
อย่าบอกนะ ไอ้เหี้ย
啊！头头头发，是是是那个人啊！
ไอ้สัตว์เอ้ย
我妈你没有，我妈你没有，不要不要过来，不要过来！
เอาเหี้ยอะไรเนี่ย กูจะตกที่กูจะตกใจอะไรก่อนดีเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โห หาที่ซ่อน
不能走了，
นอกจากนี้มีคนทำไง
怎么办？
มันใช่เวลาไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เข้าไป เข้าไปซ่อน เข้าไปซ่อน เอ้า เหม็นนอกจอเลย กูปวดขี้เลยตอนนี้ น่ากลัวกว่าผีอีก คือเครื่องซักผ้าที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหใครตากผี ใครตากผีไอ้เหี้ยใครตากผีกูถามจริงอย่าเข้าไปเพื่อนอย่าเข้าไปเพื่อนอย่าเข้าไปเฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห กูว่ากูโดนข้างบ้านด่าแน่กูเชื่อเลยนะ เฮ้ยมันกดกูแล้วไงมันกดกูแล้วมันจับกูกด อย่านะ โอ้โหแม่งแลบลิ้นใส่ ไอ้เวรเนี่ย
李天明，
หลีเทียนหมิง ไป ไป
装神弄鬼什么啊？
ขอจะเล่นตลกอะไรอีก อ้าวไอ้เหี้ยหลีเทียนหมิง
嗯？
อ้าว
我一定要拿七星剑劈死那女的！
เอาละถึงตอนนี้ฉันจะฆ่าแม่นั่นด้วยดาบสีชิง
大天，等我！
เทียนเดี๋ยวก่อน ได้ดาบมา เอาเฮียไม่ควักเลย เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
干什么东西啊？
คิดแล้วว่าจะทำอะไรก็ได้กระจอกเอ้ยปล่อยเพื่อนเพื่อนของฉันแล้วแกมาเจอกับฉันนี่เอ้ยเชี่ยคนนี้ไม่คนจริงจัด
只会耍贱招，有种就自己来！
โอ้โห เหมือนขี้เลย <laughs> ทำไมเทียนกลายเป็นแบบนี้อีผีโรคจิตนั่น
大天怎么变这样？该死的女鬼！
ให้กูทำอะไรอะ แทงแม่งเลยไหม หนีเทียนหมิงให้พ้น แล้วทางไหนเดี๋ยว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 เฮ้ยไอ้เชี่ยกูต้องกลับ กูเคยดูพี่นนท์มาอยู่กูรู้มือ กูรู้มืออยู่อะ โผล่หน้ากูว่าแล้วกูก็กลับดิครับโผล่มากูกลับ จมขี้ตาย <laughs> มาดิอันเนี้ยอันนี้เคยดูมาอยู่เคยดูผ่านๆอันไหนประตูจริงอันไหนประตูหลอกโอเคมึงมาดักกูแล้วไอ้วีนเอ้ย ยังไง ยังไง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  ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยข้างหน้าเป็นประตูจริงป่าวะ ใช่ไหมเนี่ยมึงจะมาโผล่หน้ากูอีกไหมเนี่ยเฮ้ยไม่โผล่ไม่โผล่
嗯，
เฮ้ยจะไม่เป็นไรใช่ไหมตอนนี้
应该没事了。嗯。
อ้าวกูต้องไปไหนอะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผู้ชมสำหรับไฮไลท์ความน่ากลัวของเกมคำสาปสะพานเฮี้ยนนะครับผมก็ถ้าใครอยากดูย้อนหลังก็สามารถเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องมีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ